ไอเอก มาส่งเด้อ ผู้หายเมียเนี่ยหายมาเอง
น้ำไหลแห้ง ครับผมก่อนฮักนะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งที่บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาดอกพี่น้องเฮา แต่ทริปก่อนๆนี่ผมนำเสนอไปก็คือ จุดผ่านแดนชั่วคราวนะครับผม บ้านเมืองแพร่ ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วนะครับผมจังหวัดเลยแล้วก็อีกมองนี่นะครับผมหลังจากที่ลงจากภูอีเลิศมาแล้วนะครับ จะกลับเข้ามาทางภูเรือนะครับจะกลับไปทางภูเรือทางอ่า จะกลับไปภูเรือนะครับกะ นี่ครับผมบ้านปากหมันนะครับตรงนี้อยู่ก็คือบริเวณบ้านปากหมันแล้วก็ ตรงนี้จะมีจุดผ่อนปลนชั่วคราวนะครับผมก็คือจุดผ่อนปลนชั่วคราวบ้านปากหมัน ตำบลปากหมัน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีสะพานใหม่ด้วยพี่น้องเฮานี่เห็นว่าเป็นทางลงแล้วก็มีด่านศุลกากรนะครับผมด่านศุลกากรฝั่งไทย ครับลงมาตรงถนนนี่ครับมาประมาณร้อยเมตรนะครับผมประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับจากถนน เข้ามานะครับผมขันสวามาได้ทางผู้เรือกับมาฮอดบ้านปากหมันก็สิมีป้ายบอกว่าชายแดนไทยลาวนะครับถ้ามาจากผู้ยี่เลือดกับซ้ายมือนะครับผม เลยโรงเรียนมาจากน้อยนะครับ แต่ก่อนนี่มันจะมีสะพานใหม่นะครับสะพานใหม่แบบ คล้ายๆกับเมืองปากเมืองบ้านเมืองแพร่นะครับ บ้านเมืองแพร่นาแห้วก็เป็นสะพานไม้เหมือนกันนะครับ แล้วข้ามไปยังฝั่งนั้นก็เป็นบ้านปากหมันเหมือนกันนะครับ เป็นบ้านปากหมันคือกันเด้อพี่น้องแต่ว่าแต่ก่อนนี่บ้านสองบ้านนี่เป็นบ้านเดียวกัน เป็นหมู่บ้านเดียวกัน เป็นหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในฝั่งไทยคือกันแต่ว่า จากที่ผมถาม เจ้าของ โฮมสเตย์บุญธรรมนะครับเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังว่ามันมีการ มีการไล่สายน้ำใหม่นะครับพี่น้องเฮา มีการไล่สายน้ำใหม่ในบางจุดแต่ว่าตรงนี้พ่อฝรั่งเศสแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นสายน้ำมาน้ำเหืองเส้นเก่าได้พี่น้อง พอจากฝรั่งเศสแบ่งแล้วบ้านปากหมันสองบ้านนี่ก็เลยกลายเป็นคนละประเทศนะครับเห็นว่าพี่น้องเฮา <laughs> ที่นี่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเปิดให้ประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวข้าม ไปมาหาสู่กันได้นะครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับผมวันอังคารและวันพฤหัสนะแต่ว่ามื้อนี้ผมมาวันเป็นวัน เสาร์นะครับพี่น้องเฮาเป็นวันเสาร์ข้ามบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่านั่นก็สิเป็นสาวลาวเด้อพี่น้องเฮาอยู่นั่นอยู่ศาลาพุ่น สาวลาวนะ นั่งสิไปไสบุถ้ากลับบ้านเรื่องใดก็บ่ฮู้ คือคันมันมาวันอังคารกับวันพฤหัสก็สิสามารถข้ามไปได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือข้ามเรือนะครับผมเบิ่งฟังผุ่นเพิ่นเฮ็ดหยังปลูกผัก นะครับพี่น้องเฮานี่ก็เออเป็นแม่น้ำในทางเฮาก็เฮ็ดกันสุดคือกันนะครับ ก็ พี่น้องก็เบิ่งเอาให้พี่น้องเด้อ ความแตกต่างมันเป็นจั่งใดนะครับ คันฝรั่งเศสบ่มาแย่งมา แบ่งมาแยกไปก็บ้านสองบ้านนี่ก็สิเป็นหมู่บ้านเดียวกัน นะครับพี่น้องเป็นบ้านปากหมันเหมือนกันนะครับก็เหมือนบ้านเมืองแพร่ก็เป็นบ้านเมืองแพร่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เป็นคนละประเทศแล้วการปกครองคนละอย่างแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็ พิจารณาเอาแต่ว่าพี่น้องก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับทุกวันอังคารกับวันพฤหัสถ้าใครอยากข้ามไปเล่นฝั่งนู้นก็ไป ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปกินเบียร์เหล้าไปกินเบยเหล้าหรือไปกินเฝอเหล้าก็ไปฟังพุ่นก็ไปได้ครับแต่ว่าไปได้บ่เกินนี่ ไปได้บ่เกินหมู่บ้านนี่นะครับพี่น้องเฮาก็ ซ้ำนี่แหละนะครับผม ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะที่ผมบ่คิดว่าผมจะได้มาพ้อละพี่น้องเฮา เอาเอาซ้ำนี่แหละครับ